ทุกคนดูร้านนี้สิทุกคนกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ชื่อดังในย่านบางมูลนากทุกคน ถ้าไปซ้ายมือนี้ไปวัดท่าช้าง ซึ่งมีหลวงพ่อหินที่ดังมากเดี๋ยวก่อนนี้เรามาช่วงที่แบบว่าร้านกำลังยังไม่เปิดเลยเราต้องมาถ่ายก่อน ทุกคนเก็บบรรยากาศนี่ฮะครัวกาญจนาเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศร่มรื่นนะทุกคนนะฮะ นี่ฮะ นี่เลยบรรยากาศร่มรื่นมากเดี๋ยวเราจะสั่งเมนูไปสักเมนู2เมนูดีไหมอุ้ตายแล้วนี่เป็นเหมือนกับไปประเทศสิงคโปร์ดูสิที่จอดรถกว้างขวางดอกจำปีสวยจังเลยทุกคนมีดอกจำปีด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยกำลังบานเลยอะทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะดอกจำปี นี่ฮะอันนี้เป็นร่องรอยเจ้าพ่อแก้วบางมูลนาคครึ่งปีที่แล้วนี่เองนะฮะ17 ธันวาเขาจะมีงานใหญ่ฮะซึ่งจากร้านครัวกาญจนาไปตรงนี้ฮะ600 เมตรก็ถึงศาลเจ้าพ่อแก้วแล้วทุกคน นี่ฮะบรรยากาศครัวกาญจนา ออกมาประมาณ300 เมตรจาก รีสอร์ทนะฮะรีสอร์ทที่ชื่อว่าบ้านไม้งามค่ะทุกคนนี่ฮะ ดูสิบรรยากาศเลิศมาก นี่นะฮะไปทางนี้ฮะเข้าในเมืองบางมูลนากเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเรากลับกล้องมานี่ก็ไปวัดท่าช้างซึ่งเป็นเนื้อมีเซเว่นด้วยเห็นไหมแสดงว่าที่นี่ก็เป็น คนเยอะนะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศดีมาก เปิด 10 โมงนะฮะ ถึง 3 ทุ่มนะฮะโดยประมาณทุกคน นี่ฮะ มีรังนกด้วยมีต้นขนุนมีจระเข้สมกับที่เป็นเมืองชาละวันโอคะบุรีที่นี่ส้มโอจะดังนะฮะทุกคน นะแล้วก็ข้าวเขาบอกข้าวที่นี่จะอร่อยแห่งเมืองพิจิตรนะฮะทุกคน บรรยากาศดีเนาะจริงๆเราน่าจะทานที่นี่นะวันนี้แต่ไม่ทันแล้วล่ะเราต้องไปทานที่ห้องเพราะต้องเก็บของเดี๋ยวจะต้องเข้ากรุงเทพทุกคน นี่ฮะ เมนูก็เลิศเลอนะฮะ งั้นใครที่มาเที่ยวบางมูลนากอย่าลืมมาในช่วงงานก็ดีเหมือนกันเนาะงานประจำปีของเขาฮะนมัสการสักการะเจ้าพ่อแก้วทุกคนซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของ ชาวบางมูลนากนะฮะทุกคนนี่เมนูเราแอบดูเมนูได้ไหมฮะ ขอดูเมนูนิดนึง อุ๊ย ต้นขนุนดูสิทุกคนอ้วนมากเลยอะมะม่วงด้วยทุกคน บรรยากาศครัวแบบว่าเป็นมงคลนะฮะเพราะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของสถาบันของในหลวงร.9แล้วก็พระพันปีหลวงแล้วก็หลายพระองค์แสดงให้เห็นถึงว่าร้านเนี่ยเป็นมงคลนะฮะ มีความเป็นมงคลคนมากินก็จะโชคดีมงคลนอกจากความอร่อยนะฮะเจ้าของธุรกิจก็เป็นมงคลไปด้วยทุกคนนี่ฮะ เมนูแนะนำเหรอมีอะไรบ้างแกงส้มชะอมไข่กุ้งสด ปลาเต้าเจี้ยวทอดกระเทียมปลาเต้าปลาเค้าเหรอฮะเขาเรียกปลาเค้าเหรอฮะ นี่ฮะ อาหารจานเดียวก็มีอยู่แล้วแหละตามสั่งทุกคน เมนูเผ็ดๆก็มีนะฮะ แกงป่งแกงป่าปลาช่อนไก่บ้านอะไรประมาณนี้ เมนูผัดก็มีอยู่แล้วแหละกะเพราเอย ผัดหมึกผัดไข่เค็มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ยเมนูเยอะมากเลย ผัดขี้โมพนงพะแนงเขียวหวานนึ่งอบก็มีทุกคนเยอะอะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะนี่หาบรรยากาศ ครัวกาญจนาไม่ไกลจากบ้านไม้งามรีสอร์ทปั่นจักรยานมาจากทุกคนประหยัดน้ำมันด้วยออกกำลังกายด้วยทุกคน นี่ฮะทุกคนร่มรื่นมีสระน้ำอยู่ตรงกลางน้ำพุแสดงถึงความพุพุ่งรุ่งเรืองฮะทุกคน ฉะนั้นใครที่มาบางมูลนากเมืองเล็กๆแต่น่าอยู่นะฮะเป็นเมืองที่น่าอยู่เดินไปจากปั่นจักรยานจากรีสอร์ทไปก็ได้ครับขับรถไปตามอัธยาศัยสะดวกฮะไปริมน้ำน่านก็จะตรงนั้นจะมีพิพิธภัณฑ์ศาลเจ้าพ่อแก้วสวยมากทุกคนตอนเย็นๆนะมีที่นั่งริมแม่น้ำน่านซึ่งเป็น unseen นะตรงนั้นจะบอกให้แล้วก็ข้ามสะพานไปตรงนู้นก็จะเป็นวัดบางมูลนากซึ่งจะมีพระพุทธรูปหลวงพ่อพระพุทธชินวรทุกคนเราจะเคยได้ยินแต่พระพุทธชินราชพระพุทธชินสีแล้วก็พระพุทธสีหิงค์พระพุทธสีหิงค์ก็อยู่ตรงนี้ฮะวัดสิงห์ก็มีวัดพระสิงห์ตรงเชียงใหม่ที่เราไปโฮสเทลภูเขาโฮสเทลวันก่อนเนี่ยทุกคน อันนี้จะเป็น ร่องรอยของงานประวัติศาสตร์เจ้าพ่อแก้วเมื่อปี57นะฮะ ก็จะมีงานทุกปีค่ะทุกคน มีห้องแอร์ด้วยทุกคนจ๋า ใครรับประทานห้องแอร์ด้วยนะฮะ เนี่ยห้องแอร์ทุกคน บรรยากาศร่มรื่นมากทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือมีความเป็นส่วนตัวกันเองนะฮะ ว้ายควายช้าง นี่ฮะมะม่วงกำลังออกดอกมะพร้าวกำลังออกทลาย ที่สวนในหน้าร้านเลยนะทุกคนดูสิช่อมะม่วง โอ้โห งดงามดกนะเนี่ยมะม่วงอะไรอ่ะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของทุกคน นี่ฮะบริเวณข้างเคียง นี่ฮะจะมีสวนต้นไม้แบบนี้เลยทุกคนโอ้โหดกนะครับ บางมูลนากถนนสายนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งทุกคนไม่ไกลจากบ้านไม้งามรีสอร์ททุกคนเนี่ยฮะสะพานข้ามไปแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีข้าวซอยอร่อยอยู่เจ้าเดี๋ยวเราไปกินข้าวซอยดีกว่าข้าวซอยน่องไก่ นะฮะหันมาบางมูลนากไม่หาของกินไม่ยากค่ะทุกคนตอนเช้าก็มีตลาดนัดอุ้ยตายแล้วเจอมะม่วงของเขาอะทุกคนดูสิ ว้าย ทุกคนดูสิอยู่ติดกับครัวกาญจนาเลยเนี่ยไม่มีใครขโมยทุกคนใครขโมยนี่ใจร้ายมากเลยทุกคน
มันจะเยอะ
โอ้ยทุกคนมะม่วงแก้วเหรอดูที่พี่สาวเขาจะให้เก็บมาเราไม่อยากเก็บเพราะมันสวยมากเลยทุกคน
แก้วขมิ้น ในเหลือง ในเหลือง เหมือนมะม่วงสุกเลยแต่ไม่
ดูสิตรงนี้ทำเลทองมากติดกับครัวกาญจนาทุกคนเนี่ยน้ำใจเห็นไหมจะให้เก็บเราจะเก็บลงได้ยังไงดูสิสวยงาม
เอาเลย
ดูหมาสิ เป็นมิตร คือเป็นญาติพี่น้องกับร้านครัวกาญจนาฮะเขาเป็นพี่น้องกันทุกคนน่ารักมาก นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรับประทานที่ที่พักนะจ๊ะนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนครัวกาญจนาติดกันเลยแล้วก็บ้านหลังเนี้ยเป็นพี่น้องกันเลยกับเนี่ยค่ะจะเด็ดมะม่วงให้ดูเกรงใจเกรงใจอ่ะ ไม่อยากเด็ดเลยพี่
เอาไหมเดี๋ยวพี่ถือกล้องให้
ไม่เอาผมเป็นคนถ่ายพี่เด็ดอู้ดูมันสวยมากเลยทุกคน ไม่เอาดีกว่าพี่เกรงใจอ่ะ
ไม่เป็นไร
เหรอ
เอา
เหรอเอาลูกสุกๆก็ได้พี่นี่ไง
อ่ะ
ตายแล้วเกรงใจจังเลยพี่
ลูกไหนลูกไหนเอาลูกไหนเอาลูกไหนเอาลูกโตอ่ะ
ไม่เกรงใจดูสิไม่อยากเด็ดเลยอ่ะทุกคน ครัวกาญจนาอยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ยติดกันเลยทุกคนนะฮะ พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
มันจะได้
โอ้ย
ลูกมันจะได้โตไง
อ๋อใช่ใช่อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้เราสบายใจขึ้น
ไม่ใช่คือมันแก่แล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวมันแย่งกัน
มันแย่งอาหารกัน
โอเคขอบคุณมากพี่จ๋าเฮงเฮงเฮงนะ
จ้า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 โชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยนะ
น่ารักมากเลยดูสินี่ค่ะมีบุญนะเนี่ย จ้าขอบคุณจ้า ออกมาแล้วทุกคนนี่ไง จักรยานได้มะม่วงมา ร้านครัวกาญจนากำลังขับกลับบ้านกับ บ้านไม้งามรีสอร์ทนะฮะทุกคน เลิศไหมฮะทุกคนได้ประสบการณ์เลิศเลอ